สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกรรมที่เราไปทำแท้งมานะครับ ว่าคนที่เราเคยไปทำผิดพลาดมาแล้วเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ ด้วยตัวของท่านเองนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านที่ไป ทำแท้งมานะครับ คือไปผิดศีลข้อที่1มาครับส่วนใหญ่ไปแก้กันไม่ค่อยจะถูกวิธีนะครับ บางทีไปสะเดาะเคราะห์บ้าง มันก็แก้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ คือทำให้จิตใจมันผ่องใสได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะครับ เอาละคราวนี้นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าต้นเหตุนะครับ หรือว่า สาเหตุนะครับ การทำผิดศีลเนี่ย หรือว่าการทำแท้งเนี่ย คือมันเป็นการผิดศีลข้อที่1ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงครับ คือเราจะต้องมองให้เห็นโทษก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะของการทำแท้งก็คือ มนุษย์จะเกิดก็ไม่สามารถที่จะเกิดได้นะครับ ที่คนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะมีบุญมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างน้อยๆคือเขาจะต้องมีศีลห้ามาก่อน ถูกต้องไหมครับ เมื่อเขามีศีลห้าเนาะก็คือมีสิทธิ์ที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ละ ศีลห้าแปลว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็คือต้องมีศีลห้าเป็นปกติ อย่างน้อยนะครับ จะต้องมีศีลห้านะครับ จะมีมากมีน้อยแล้วแต่นะครับ ยังไงนะครับ คราวนี้เวลาเราไปจัดการห้ามเขาเนี่ย คือไม่ให้มนุษย์เขามาเกิดเนี่ย ในครรภ์ของเราก็ดี หรือว่าในครรภ์ของคู่ครองของเราก็ดีนะครับ เห็นไหมครับว่า อันนี้คือเป็นการ ฆ่าเลยนะครับนี่คือการฆ่ามนุษย์นะครับ เพราะนั้นเป็นกรรมที่ผิดศีลข้อที่1เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านคิดเอาแล้วกันนะครับ ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ ถ้าเป็นเราบ้างอยู่ในครรภ์แล้วมีคนมาทำแท้งไม่ให้เราเกิดทำไงครับ เราจะต้องไปเวียนว่ายที่ไหน ก็ไม่รู้ถูกต้องใช่ไหมครับ คราวนี้ เรารู้แล้วนะครับว่าการทำแท้งเนี่ยมันคือการผิดศีลข้อที่1นะครับ เดี๋ยวลองมาดูใน พระสูตรนะครับ อิติวุตตกะสูตรนะครับ ลองมาดูนะครับ อันนี้คือความรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ ท่านบอกว่าถ้าเรารักษาศีลข้อที่1ไว้ได้เนี่ย1จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่ แต่ถ้าตรงกันข้ามเป็นไงครับ แขนขามันลีบได้ มันอาจจะหายไปหูแหว่งตาแหว่งหูบอดครับ อันนี้คือเกิดจากการผิดศีลข้อที่1กรรมผิดศีลข้อที่1นะครับ ความถึงพร้อมด้วยส่วนสูงและส่วนกว้าง บางคนเกิดมาเตี้ย เกิดมา นั่นแหละถูกต้องไหมครับ ตรงข้ามคราวนี้โยม เราต้องคิดถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามด้วยนะครับมีเชาวปัญญาไหวพริบดีถ้าฆ่าบ่อยๆเป็นไงครับ มันหัวสมองมันตื้อไปหมดเลยนะครับ ข้อที่5น่าดูน่าชม ตรงกันข้ามหมดเลยครับโยมก็ต้อง ดูวิธีเอานะครับว่ามันตรงคือตรงกันข้ามเลยนะครับ ข้อ11เนี่ยความที่เป็นที่น่ารักของสัตว์ทั้งหลายหวังการมาของเขาเพราะคนที่เขาไม่ฆ่าเนี่ยส่วนใหญ่เขามีจิตใจที่เมตตาถูกต้องไหมครับ สัตว์ทั้งหลายก็ ย่อมหวังการมาของเขานะครับ ข้อนี้ข้อ12เนี่ยบริษัทไม่แตกแยก แต่ว่าอันนี้เรากรรมทำแท้งคือเราฆ่าแค่คนคนเดียวถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าสมมติถ้าหากว่ามีนกเป็นฝูงในป่าเนี่ยเรายิงปืนเปี้ยงไปเป็นไงครับวงแตกเลยนกวงแตกเลยนะครับ ต่อไปข้อที่14เป็นผู้ที่ใครกำจัดได้ยาก ถ้าเราทำตรงข้ามมันก็วิบัติเอานะครับ ความเป็นผู้ปองร้ายของผู้อื่นเห็นไหมครับถ้าโยมดูในข่าวอยู่ดูในอะไรเนี่ยเห็นไหมครับว่าบางทีแทบจะไม่บางคนแทบจะไม่ได้รู้จักกันเลย มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นไปได้นะครับเห็นไหมครับนี่คือ จาก ความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ท่านสะสมมานะครับ ข้อ19เลยนะครับโรคภัยน้อยเอาละคนที่ทำแท้งมานะครับคุณจะต้องเจอแน่ โรคเกี่ยวกับ1มีบุตรไม่ได้แบบนี้นะครับ2มี สมมุติถ้าคุณไป รีดออกมาแล้วมันเป็นเลือดเนี่ยแสดงว่า คุณไม่ต้องการเลือดเหล่านั้นและถูกต้องไหมครับเพราะนั้นคุณจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเลือดแน่นอน โรคเลือดโรคริดสีดวงอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ สิ่งที่คุณกำลังทำออกนะครับ นั่นแหละคุณกำลังเอาอะไรออกก็แถวๆนั้นนะครับมันก็วิบากกรรมมันก็จะส่งผลอยู่แถวๆนั้นนะครับ โรคมีบุตรยาก เห็นไหมครับข้อที่21พัดพรากจากของรักเห็นไหมครับบุตรจะเกิดเป็นไงครับไม่ให้เกิดเราเกิดความพัดพรากเพราะฉะนั้นคนที่เศษกรรมที่เหลือที่เขาจะเห็นไหมครับ แม่กับลูกอยู่กันคนละ จังหวัดคนละตำบลคนละประเทศกันเลยครับเนี่ยอันนี้มันเป็นเศษกรรมนะครับ ข้อที่22ก็คือ เป็นคนที่มีอายุยืนคุณก็อายุสั้นไปนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องแก้ไข เรื่องของศีล ให้ดีนะครับเพราะฉะนั้น คราวนี้เราพอมองภาพออกแล้วนะครับว่า เรามองเห็นโทษแล้วนะครับถ้าหากว่าเรามาเกิดเป็นเขาบ้างเอาใจเราเขาเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เอาละคราวนี้ คราวนี้มาดูวิธีการแก้กันเรารู้แล้วนะครับว่าเราผิดศีลข้อที่1เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรักษาศีลข้อที่1ให้ดีนะครับ เอาละ ในเรื่องขอหลวงพี่จะเน้นย้ำเรื่องของศีลข้อที่1เรื่องการทำแท้งอย่างเดียวนะครับคราวนี้เมื่อคุณรักษาศีลข้อที่1ได้ดีแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังจะเจอก็คือ1เดี๋ยวหลวงพี่อธิบายนี้เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ถามว่าถ้าคุณเป็นคนที่ ทำผิดศีลข้อที่1มาบ่อยๆเนี่ย อันนี้คือ คนที่มีกรรมเหมือนกันนะครับกรรมสายทำแท้งเหมือนกันเนี่ย อันนี้คือคนที่มีกรรมทำแท้งนะครับ หมายความว่าคุณอยู่ในกรอบของคนที่มีกรรมทำแท้งคือคนที่ทำกรรมเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำกรรมเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เห็นไหมครับ เอาละอันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นตัวคุณนะครับ มีผมด้วยผม เป็นผู้หญิงแล้วกันนะครับคราวนี้คนที่เขาจะมายูเนียนกับคุณก็คือเขาจะมามีปฏิสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มีกรรมทำแท้งเหมือนกันกับคุณ ระหว่างที่คุณรักษาศีลข้อที่1อย่างดีนะครับคุณจะไม่ทำแท้งอีกแล้วคุณรู้แล้วคุณสำนึกได้แล้วนะครับ พอคุณจะไม่ทำแท้งเสร็จเนี่ยก็จะมีคนพวกนี้เข้ามายูเนียนกับคุณตลอดเวลานะครับ เฮ้ยพาไปทำแท้งหน่อย มีที่ไหนขอที่ปรึกษาหน่อย ขับรถพาไปหน่อยขอตังไปทำแท้งหน่อยคือเขาพยายามจะดึงคุณเพื่อให้ไปมีส่วนร่วมในการผิดศีลข้อที่1อีกเหมือนเดิม คุณเห็นอะไรไหมครับว่าการที่เราไปสนับสนุนเกี่ยวกับคนทำแท้งเหล่านี้เป็นไงครับมันมี ผลมันมีบาป คุณขับรถพาเขาไปส่งที่สถานที่ที่ทำแท้งเป็นไงครับก็เหมือนคุณมีส่วนร่วมกันคุณใช้รถเป็นเครื่องมือในการฆ่าคนถูกต้องไหมครับเหมือนคุณก็ เอาเด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยพาไปฆ่าเท่านั้นเองนะครับคุณให้ตังหมอไปทำเนี่ย เป็นไงครับ คุณให้เงินเพื่อนคุณไปทำแท้งเป็นไงครับคุณใช้เงินในการ ทำผิดศีลข้อที่1นะครับเหมือนกับจ้างหมอก็เหมือนกับมือปืนเนี่ยมาถึงคุณก็ เรียกไปเลยไปยิงไอ้คนนี้หน่อยคราวนี้เอาตังไปเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับคุณกำลังทำผิดศีลข้อที่1อยู่ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูให้ออกนะครับหักห้ามใจให้ได้นะครับอย่ามีส่วนเกี่ยวข้องอยู่กับคนเหล่านี้นะครับเอาละคราวนี้เรามาดู ว่าทำไมหลวงพี่ถึงไม่ให้มีส่วนเกี่ยวข้อง อันนี้คือ กรรมที่โยมทำแท้งนะครับคือผิดศีลข้อที่1นะครับทำแท้งมาแล้วเอามาเป็นตัวตั้งนะครับ ที่หลวงพี่บอกว่าให้เรารักษาศีลข้อที่1ได้เนี่ยหมายความว่านี่คือศีลข้อที่1ที่เราจะเอามาเป็นตัวหาร เห็นไหมครับถ้าโยมไม่ช่วยเขาในการส่งเสริมการทำแท้งด้วยโยมมีบุตรของโยมเองเป็นไงครับ ทำแท้งกับทำแท้งตั้งหารด้วยตัวทำแท้งเท่ากันมันเป็นไงครับ ผลมันได้ออกมาแค่1เอง ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นโยมก็ได้รับผลแค่1เองแต่ถ้าโยมไม่มีตัวหารเนี่ย คราวนี้ผลมันออกมามันจะมากนะคราวนี้เมื่อโยม รักษาศีลได้แล้วนะครับโยมก็ต้องรักษาศีลข้ออื่นให้ได้ด้วยนะครับบวกกับทำทาน รักษาศีล สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิถูกต้องไหมครับการสวดมนต์ก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง คุณไปนั่งทำสมาธิ แล้วศีลข้ออื่นนะครับศีลห้าคุณต้องรักษาด้วยนะครับ ดื่มสุราคุณต้องยุติแล้วนะครับเพราะว่าศีลข้อที่5เนี่ยมันทำให้เรามีสติปัญญาที่ค่อนข้างดีนะครับเมื่อเรามีตัวหารมากเป็นไงครับ ผลที่ได้มันก็น้อยลงไปละ เหลือ 0.5 ละ 0.25 ละมันก็น้อยลงไปเรื่อยน้อยลงไปเรื่อยถูกต้องไหมครับ น้อยลงไปอาจจะเหลือ 0.000001 พลวิบากกรรมมาส่งผลน้อยมากเลยถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น1คุณจะต้องหยุดการทำแท้งก่อน เอาละ1คุณจะต้องระลึกก่อนได้นะครับระลึก ให้ได้นะครับว่าเห็นโทษของการทำแท้งละ ระลึกถึงโทษให้ได้นะครับ2คุณจะต้องหยุดทำแท้งเพิ่ม หยุดเลยนะครับ เพราะอะไรครับเราจะไม่ก่อกรรมเพิ่มอีกแล้วนะครับ สักครู่นะครับเอาละหยุด ผิดศีลนะครับ ผิดศีลข้อทำแท้งนะครับหรือว่าผิดศีลข้อที่1ในการ เอาละเมื่อคุณหยุดได้เสร็จแล้วเป็นไงครับข้อที่3ทำตัวหารให้มันมากขึ้นคือ รักษาศีล ทำกุศลให้มันมากขึ้นนะครับ นี่คือวิธีทางแก้ที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าไปร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์อะไรแบบนี้แล้วมันจะหายนะครับอันนั้นมันไม่ตรง ประเด็นนะครับจุดของคุณคือประเด็นของคุณคือ1คุณผิดศีลข้อที่1นะครับคือฆ่าคนนะครับหรือฆ่านะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งคุณจะต้องระลึกโทษของการฆ่าได้ก่อน พอคุณระลึกโทษของการฆ่าได้คุณรู้แล้วว่าผลมันเผ็ดร้อนมากอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรักษาศีล หยุดก่อกรรม หยุดก่อกรรมที่ในการฆ่าของคุณให้ได้นะครับต่อไปคุณทำกุศลให้มันมากขึ้นนะครับ คราวนี้ เรามีศีลแล้วเรามีตัวหารมากแล้วเพราะฉะนั้นผลของวิบากในอนาคตคุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมาส่งผลกับคุณแน่นอนนะครับ คราวนี้หลวงพี่จะให้ เราเริ่มแก้กรรมด้วยให้มันถูกวิธีนะครับคราวนี้เราจะทำกุศลยังไงครับเพราะนี่คือเราฆ่าใครครับฆ่าคนหรือฆ่าเด็กนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสร้างกุศลได้ตรงข้างล่างเนี่ยอย่างเช่น การมีส่วนร่วมในการดูแลบุตรหลาน เห็นไหมครับทำไมถึงมันจะเป็น เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับว่า เพราะว่า เราไม่อยากได้เด็กถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น บางคนอาจจะเกลียดเด็กเลยก็ได้ไอ้จากการกรรมทำแท้งเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าไปดูแลตีซี้กับคนเหล่านี้ให้ดีนะครับ ดูแลเด็กดูแลบุตรหลานเลี้ยงอาหารบ้านเด็กกำพร้าจัดกิจกรรมวันเด็กเกี่ยวกับเด็กทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็อย่างเช่นถ้ามีคนท้องมีคนอะไรเนี่ยคุณเข้าไปรับใช้บริการเขาเลยนะครับพาเขาไปฝากครรภ์พาเขาไปโรงพยาบาลช่วยเหลือออกทรัพย์ให้คอยดูแลเอากระเช้าไปเยี่ยมหาเสื้อผ้าหานมหาอะไรบำรุงครรภ์เลยครับหน้าที่ของคุณนะครับ ถูกต้องไหมครับเพื่อที่เราจะได้ลด กรรมจากการที่เราไปทำแท้งมา ถูกต้องไหมครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรครับจิตมันจะได้คลายครับ จิตจะได้คลายจากการฆ่า คราวนี้หลวงพี่จะให้ดูอันนี้นะครับว่า เวลาที่เราจะฆ่าเนี่ยอารมณ์ที่เกิด ในการฆ่าเด็กหรือทำแท้งเนี่ยมันคืออารมณ์โทสะ ถูกต้องไหมครับตรงข้ามกับอารมณ์โทสะคืออะไรครับ เมตตา ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเจริญเมตตาให้มากขึ้นหลวงพี่เลยบอกว่าให้ไปทำอะไรครับ คอยดูแลจัดกิจกรรมวันเด็กมีเมตตากับเด็กคอยดูแลคนท้องคอยอุปถากคอย ช่วยเหลือทางการเงินขับรถไปให้บำรุงครรภ์ซื้อของอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ คนท้องถูกต้องไหมครับนี่คือตรงประเด็นจริงๆเลยนะครับ แม้แต่ ถ้าเขาจะไปทำแท้งคุณก็ไปห้ามเขาอย่าไปทำเลยนั่นแหละมันไม่ดีนั่นแหละโทษมันค่อนข้างแรงถูกต้องไหมครับ คราวนี้ อีกข้อหนึ่งก็คือ กรรมที่คุณทำแท้งยังไงคุณก็ต้องได้รับอยู่แล้วนะครับ เศษกรรมเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ที่เราดูจากในอิติวุตกะสูตรนะ ว่ามันมียังไงเราก็ต้องได้รับโทษของมันแน่ๆนะครับเพราะว่าเราไปทำมาแล้วถูกต้องไหมครับ เนี่ยอย่างเช่นเป็นโรคภัยเนี่ยเป็นขนาดเป็นคนมีโรคภัยเนี่ยอย่างเช่นอะไรโรคอะไรบ้างครับคนที่จะมีโรคภัยเกี่ยวกับกรรมทำแท้ง โรคอะไรครับพวกริดสีดวงพวกนี้ครับคือคุณทำตรงไหนอ่ะ วิบากกรรมมันจะมาส่งผลตรงนั้นนะครับ ริดสีดวงพวกนี้ครับ แล้วก็พวกโรคเลือดโลหิตจางโรคเลือดทำไมมันถึงเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดนะครับเพราะว่าเวลาคุณไปรีดเด็กเนี่ย มันรีดอะไรออกมาครับมันรีดเลือดออกมา เวลาคุณไปแยงอะไรอยู่ตรงนั้นนะมันคืออะไรครับทวาร หรือว่ามดลูกบางคนนะครับ เป็นหนักถึงขนาดแบบ มีบุตรไม่ได้เลย มีบุตรยาก แสดงว่าเป็นอะไรครับคุณเคยทำแท้งมาในอดีตแน่ๆนะครับหรือว่าในชาติปัจจุบันที่คุณเคยทำในอนาคตจะส่งผลให้คุณมีบุตรยากนะครับหลวงพี่เลยบอกว่าให้คุณไปดูแลบำรุงบำเรอบุตรเด็กนะครับเห็นไหมครับ ต่อไปมีอะไรอีกครับ คราวนี้สิ่งที่เรากำลังจะทำได้ต่อไปก็คืออะไรครับหนึ่งคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องป่วยแน่นอนในอนาคต สี่คุณไปเลยทำทานเกี่ยวกับยาเลย ทำทานพวกยาหรือว่า ไป ถวายสังฆทานเกี่ยวกับยาหรือว่าไปทำบุญเกี่ยวโรงพยาบาลพวกนี้ครับ พวกเครื่องมือแพทย์นะครับ โรงพยาบาล เพื่ออะไรครับในอนาคตคุณจะได้มียามารักษาโรคพวกนี้ มารักษาโรคเลือดพวกนี้นะครับหรือว่าไปทำกิฟในอนาคตคุณจะได้พออาจจะมีบุตรบ้างนะครับ นี่คือ สิ่งที่มันจะช่วยคุณได้ในอนาคตนะครับ ฝั่งที่เป็นกุศลก็ส่วนหนึ่งฝั่งที่เป็นอกุศลก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับหลวงพี่จะสรุปให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอันดับแรกคุณจะต้องระลึกเห็นโทษของเขาให้ได้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็นเรามาเกิดเนี่ยแล้วเราโดนฆ่ามั่งอาจจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเมื่อคุณระลึกเห็นโทษได้เสร็จแล้วให้คุณหยุดนะครับพฤติกรรมการทำแท้ง บางคนไม่ได้ทำมารอบเดียวนะครับ2รอบ3รอบ4รอบทำแล้วทำเล่าอีกนะครับโอกาสของคุณแสดงว่าจิตคุณเป็นไงครับ คุณไม่ต้องการเลยคือลักษณะของโทสะนะครับคือ ไม่พอใจขัดเคืองขัดข้องนะครับคือไม่อยากได้ครับคือไม่อยากได้บุตรเอาไว้ถูกต้องไหมครับตรงอารมณ์ตรงกันข้ามที่เราจะต้องเจริญก็คือเมตตานะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหยุดการฆ่าของคุณให้ได้แล้วก็ทำอะไรครับ เจริญกุศลต่างๆนะครับ หยุดการทำแท้งทำทานสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลห้าทำสมาธินะครับ ไปทำทานเกี่ยวกับยา ทำทานเกี่ยวกับโรงพยาบาล พวกเลี้ยงอาหารเด็กอ่อนดูแลลูกหลานหลานแบบนี้นะครับลูกหลานของคุณนะครับคุณต้องเข้าไปดูแลคนท้อง ดูแลหรือว่าไม่งั้นก็คือคุณต้องมีบุตรเองเลยนะครับคุณจะได้แก้กรรมอันนี้ได้นะครับหรือว่ามีบุตรเองเลยก็ได้นะครับ มีบุตร แล้วคุณก็เลี้ยงบุตรของคุณไปนะครับบำรุงบำเรอครรภ์ของคุณให้ได้นะครับมันจะได้ช่วยเราโรคเหล่านี้ในอนาคตของคุณได้นะครับโรคเลือดโรคริดสีดวงการมีบุตรยากนะครับบางคน มี บางคนที่เขามีเศษกรรมจากการทำแท้งมาเป็นไงครับมดลูกเขาไม่แข็งแรงเลยนะครับบางคน มันเป็นที่มดลูกเลยนะครับ เห็นไหมครับว่านี่คือเรื่องของการทำแท้งเพราะนั้นวิธีการแก้ ทุกท่านต้องไปแก้ด้วยตัวของตัวเองนะครับแต่ถ้าเรายังทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำแท้งไปเรื่อยเนี่ย มันก็คูณเข้าไปอีกเอาคนที่สองเอาคูณคนที่สามเข้าไปอีก ไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ตัวตั้งมันเยอะแล้วตัวหารแล้วเราไม่ทำกุศลเพิ่มเนี่ยเป็นไงครับหนักเลยนะครับ เพราะนั้นพอมองภาพออกนะครับก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเรื่องกรรมทำแท้งนะครับ